ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม บ่าวต่ายเด้อพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิ ไปไร่ไปนาคือเก่าพี่น้องเอ้ย สิไปแส่ข้าวปูก ตอนนี้บ่าวกำลังเอาข้าวปูกไปก่อนแล้วพี่น้อง เอาข้าวปูกไปแส่เพื่อให้เพื่อให้ข้าวปูกแตกงอกแล้วก็จั่งสิได้อัน อันนั้น เราก็จั่งสิได้ไปหว่าน มาเพิ่นมาเจอ เอ้ยอุ้ยพี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังสิขุดลักหัวเฮ็ดหัวอยู่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
อืม บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ้ย ทุ่งนาก็สิแบบซี้แหละพี่น้อง ไร่เดียวของเพิ่นก็ได้ <laughs> ไร่ที่สองนี่ก็แบบว่ามันสูงก็บางทีเพิ่นก็สิเฮ็ดบางทีเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดไร่นี้ เพราะมันสูงมันสูงกว่าหมู่เนาะ
น้ำบ่ค้างให้นะ
อืมอืมมาเจอเอ่ออุ้ยพี่อุ้ยนี่แหละ กับไอ้พ่อน้องเดือน พ่อน้องเดือนก็ถางป่าแม่แม่น้องเดือนก็เป็นคนขุดขุดหลุมพี่น้องเอ้ย อื้อหือ เพิ่นกำลัง ขุดหลุมแล้วก็เอาลักหัวมานี่พี่น้อง ลักหัวที่ว่าไปตัดกับเราแต่ตะกี้พู้นแหละพี่น้อง เอามาเฮ็ด ก็สิเฮ็ดต่อกับของบ่าวต่ายฝั่งนั้นแหละพี่น้อง ว่านาต่อกันนาเราก็ใกล้ๆกันพี่น้องเอ้ย อืม ก็สิถางป่าออกก่อนแล้วก็เพิ่นก็สิเฮ็ด เพิ่นสิเฮ็ดคือเพิ่นสิเฮ็ดยาวมานี่พี่น้อง ยาวมานี่แล้วเพิ่นก็สิเลี้ยวมานี่ เลี้ยวมานี่มาต่อกับของเขาเจ้าพี่น้อง มาต่อกับของเขาเจ้าอยู่ในไอ้แคมทางนี่พี่น้อง <coughs> บรรยากาศยามเช้าๆตอนนี้ก็ หากะสิประมาณเจ็ดโมงปลายพี่น้อง ไปเบิ่งไปเบิ่ง อู้น้องเดือนนี่ได้หยังน้อน่ะ อืมบ่ได้ไม้บักดอบ่ เราก็สิไปเบิ่งสิแส่ครับแส่ข้าวปลูกพี่น้องเอ้ย อัน บ่าวเรากำลังเอาข้าวปลูกไปกับน้องเต่า อันนี้ก็เป็นขัวบ้านเราพี่น้องเอ้ยขัวนี่คือขัวนาเราพี่น้อง เพิ่นก็ติดไอ้ไฟแสงโซลาร์เซลล์ใส่พี่น้อง เพราะว่ายามกลางคืนมามันสิมืดก็เลยติดไฟแสงโซลาร์เซลล์ใส่พี่น้อง โอ้น้องเดือนสิย่างขวามมาเลย อืม มาได้ยินเสียงพี่น้องเอ้ย พอน้องบิวกำลังไอ้กำลังเสริมหัวอยู่พี่น้องอืม
สบายดีพี่น้อง
กำลังเสริมละหัวมัดหัว
กำลังเสริมละครัวพี่น้องเอ้ยให้กระเบาเพิ่นไป
อืม
เบิ่งโป้มมื้อนี้ก็ อยู่ห้านโป้มก็ขาดพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า
อืม
หามื้ออื่นมื้ออื่นจังสิดูดน้ำขึ้นมาจังสิแส่โต๊ะไถไว้ แล้วจังสิเอาข้าวปูลงมาแส่กระเบาเพิ่นเอาลงมาแล้วข้าวปูก็ได้
อืม อืม โป้มโป้มสูบน้ำเพิ่นสิเอาโป้มใหญ่บ่เนาะ
เออโป้มหางนาคสีเขียวๆอะเด้โป้มตุ่มมันน่ะ
เพิ่น โอ้
แต่ว่ามันบ่มีอยู่ห้านมันมีแต่โป้มก้นหอยเหลืองๆตัวนั้นน่ะมันมันค่อยเนาะ
โอ้มีแต่โป้มมีแต่โป้มไอ้ โป้มก้นหอยมันสิมันสิบ่มันสิบ่แห้งพี่น้องเอ้ย
มันสิบ่แห้งมันสิบ่คือโป้มหางนาคโป้ม
มันสิ
สีฟ้าสีเขียวๆสีน้ำเงินน่ะ
ดูดน้ำก็สินานนานได้นานเต็มคือว่าแหละพี่น้องมันสิน้อยกว่า
นานพอ นั่นแหละ
อืมไปเบิ่งก่อนพี่น้อง ไอ้สิแช่ข้าวปลูกพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ บ่าวกำลัง จักว่าสิเฮ็ดแนวใดก่อนล่ะพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งนำกัน เพิ่นสิตากก่อนบ่ โอ้น้องเต่า อืม กับน้าบ่าวพี่น้องเอ้ย อันนี้อันนี้สิเอามาเฮ็ดหยังอันนี้ โอ้สิตากก่อนบ่
ลูก
โอ
สวัส้ดีพี่น้อง
นี่พี่น้องอันนี้คือข้าวปลูกพี่น้องเอ้ย นี่ สิตากให้มันแห้งๆก่อนพี่น้องแล้วก็สิเอาไปแช่น้ำคือว่าแหละ เพื่อเพื่อให้มันแตกมันสิมันสิได้แตกงามพี่น้องเอ้ย ถ้าเราตากให้มันแห้งๆแล้วมันสิได้แตกงามพี่น้อง อืม ทั้งหมดก็สองกระสอบ สองกระสอบพี่น้องเอ้ย มื้อนั้นบ่าวต่ายว่าสิไถให้นี่พี่น้องต่อเลย แต่ว่าไถบ่ได้มันติดมันเหนียวพี่น้อง มีแต่รอเอาน้ำมาใส่เอาน้ำมาใส่แล้วก็เอารถเอารถลงลุยเลยพี่น้อง เอารถลงลุยเหยียบไปเหยียบมาก็สิได้ดินก็สิได้ผุขึ้น คันซั้นคันซั้นมันเหนียวโอ้ยไถก็ไถบ่เข้า มันติดไถพี่น้องเอ้ยโอ้ ไถบ่เข้าเลย รถจนบ่ไปพี่น้องเอ้ย น้องเดือนเพิ่นก็มานำพี่น้อง อืม ข้าวนี่คือจะเป็นข้าวหอมพี่น้องเอ้ย เอามาตาก ตากซะก่อนก่อนสิได้ก่อนสิได้อันอันนั้น ก่อนสิได้ เอาไปแช่ ถ้าว่าแห้งถ้าว่าข้าวเป็นข้าวแห้งคักๆแล้วก็ มันสิได้เจ้ามันสิได้แตกไวพี่น้องเวลามันถึกน้ำ น้องเต่ากำลังตากอยู่ อืม ตอนนี้เราก็สิถอกข้าวก่อนพี่น้อง ให้น้องตาเป็นตากล้องให้พี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง สบายดีบ่สู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ ถอกข้าวใส่ตะบ่าวก่อนพี่น้อง แนวเดียวกันหมด
จักแล้วเจ้ามัน
ยันยันมันบ่แนวเดียวกันเนาะคนละคนละภาคเนาะ
โอ้ย คือน้อยแท้เว้ย
เอาไว้ก่อนจะได้ปิวไปพี่น้องเอ้ย
อ๋อมีแต่ดอกรับถึก
ดอกหญ้า
ออกไปหน่อยตกเล็กเนาะ โบราณเลย
ว่าเอาแต่ในเรื่องกับเรา ฟ้าถงไม่แก่ขาอกตาย
โอ้สงพายตีขาวพี่น้องเอ้ย โอ้มากวดช่วยกันพี่น้องเอ้ย
สบายดีปะลุง
น้องสันติน้องบิว
สบายดีปะลุงเนี่ยน้องบูม ให้ปะลุง
อืม
เอาแน่แน่ สบายดีพี่น้อง
อืมถ้าแม่ก็มานำพี่น้องเอ้ย ก่อนก่อนเฮาสิแช่เฮาก็สิได้ตากก่อนพี่น้องเอ้ยจักมื้อหนึ่ง ตอนนี้ก็กำลัง กวดอยู่
กำลังเริ่มสิลงแล้ว
ซื้อเพิ่นน้าบ่าวเพิ่นว่าเพิ่นอยากไปซื้อโปมพี่น้องแต่ว่ามันขาดตลาด โปมใหญ่ขาดตลาดพี่น้องเอ้ย
โป้มขาดตลาด
ปกติเฮาใช้ก็เฮาใช้ร่วมกับคนอื่นพี่น้องแต่ว่ามาปีนี้เฮาก็อยาก ว่าแหละออกเงินกันซื้อ
โต
ออกเงินกันซื้อผู้ละเล็กผู้ละน้อยพี่น้องเอ้ยแบบอยากได้เป็นของตัวเองเวลาดูดเวลาหยังก็มันก็สิง่ายพี่น้อง พากันเก็บเงินกันซื้อพี่น้องเอ้ย เอ้าถ้าแม่เพิ่นก็กวดข้าวอยู่ หน้าติดถนนก็สิมีรถ ไกลไปไกลมาเนี่ยพี่น้องเอ้ย
รถแล่นใกล้ไปใกล้มาถนน
ยืมแต่โป้มเพิ่นแต่ละปีก็ดี
อืม
ได้เป็นของตัวเองเหรอ
อืม
ป่ามืออื่น มาบ่ เนี่ยแพงๆ น้ำมันก็แพง
อืม จะแนวแพงขึ้นพี่น้องเอ้ย
ตัวมัน
แต่ว่าแต่ว่าเฮาก็ต้องเฮ็ดแหละพี่น้องคือว่าแหละแบบนาเฮาเฮ็ดนา
เราเขียนว่าข้าวหอม
เฮ็ดนาปีบ่ได้ก็ต้องเฮ็ดนาแซงคือว่าแหละพี่น้องเอ้ย
โตเอิ้นว่าข้าว เราเขียนว่าข้าวหอม
อืม
เดี๋ยว
บ่ คันข้าวบักลานแล้วเอาใส่นำกันนี่
โตหาอันโตเขียนว่าข้าวหอมเด้อวิว โตมีเพิด
นี่ ใส่นำกันนี่ มีแต่ดอกหญ้าเลย
ก่อนอื่นเมื่อก็สิได้ตากไว้ซิก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย ตากแล้วก็จั่งสิได้ เอาลงไปแช่น้ำ อืม พี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพาควรแล้วเนาะพี่น้องบ่าวต่ายสิได้ลาไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ่าวต่ายเด้อพี่น้องพบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องสบายดี สบายดีพี่น้อง ไปละ